คอลัมน์เสียบซึ่งหน้า แต่งตั้งตำรวจวุ่น ปวดหมองแทนผบ.ต่ายพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันธุ์เพ็ชรแม่ทัพใหญ่สีกากีกว่าจะฝ่าฝุ่นตลบงวดแต่งตั้งนายพลใหญ่ระดับรองผบ.ตร.และจเรตำรวจแห่งชาติถึงผู้บัญชาการยศพลตำรวจเอกพลตำรวจโทวาระประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาได้ ก็แทบต้องเรียกหายาพารา พอมาถึงคิวแต่งตั้งนายพลเล็กระดับรองผู้บัญชาการถึงผู้บังคับการยศพลตำรวจตรีวาระประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดิมวงปฏิทินเอาไว้ไม่เกิน สิบห้า ธันวาคมตามที่ขอกตร.ขยายเวลาการแต่งตั้งเอาไว้ต้องเสร็จสิ้นก็เป็นอันต้องขอวงประชุมกตร.ขยายเวลาการแต่งตั้งนายพลเล็กออกไปอีกเพราะนอกจากต้องคัดตัวเคลียร์ตัวแล้วก็ต้องมานับหนึ่งใหม่ในกระบวนการแต่งตั้งตามกฎตามเกณฑ์ตามข้อกำหนดพรบตำรวจแห่งชาติเมื่อพลตำรวจโทอาชยนไกรทองรักษาราชการแทนผู้บัญชาการสำนักงานกำลังพลส่งหนังสือแจ้งเวียนผบช.และจตร.วงเล็บหนจต.หรือตำแหน่งเทียบเท่าเรื่องการคัดเลือกแต่งตั้งข้าราชการตำรวจเนื้อหาหลักๆผบ.ตร.สั่งให้เปลี่ยนแปลงและกำหนดระยะเวลาจัดส่งข้อมูลคัดเลือกแต่งตั้งตำรวจดำรงตำแหน่งรองผบช.และรองจตร.ลงมาถึงผบก.วาระประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมข้าราชการตำรวจหรือกปคตร.มีคำวินิจฉัยเรื่องร้องทุกข์ที่อาจส่งผลกระทบต่อการบริหารงานบุคคลในภาพรวมของตร.ซึ่งหากต้องดำเนินการตามคำวินิจฉัยดังกล่าวตร.อาจจะต้องดำเนินการจัดทำลำดับอาวุโสข้าราชการตำรวจระดับรองผบก.ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นระดับผบก.วาระประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และประกาศให้ข้าราชการตำรวจทราบโดยทั่วกันอีกครั้ง หลังจากตำรวจยศพันตำรวจเอกตำแหน่งนักบินวงเล็บสบห้ารายหนึ่งร้องคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจหรือกปคตร.ว่าถูกกระทบสิทธิ์จากการแต่งตั้งโยกย้ายแล้วกปคตร.มีวินิจฉัยให้ตร.ยกเลิกคำสั่งในส่วนของผู้ร้องทุกข์ที่ตำแหน่งถูกกำหนดให้อยู่เพียงในกลุ่มสายงานอำนวยการและสนับสนุนวงเล็บสายงานนักบินให้ดำเนินการแก้ไขคำสั่งดังกล่าวใหม่โดยกำหนดให้ตำแหน่งของผู้ร้องทุกข์อยู่ในกลุ่มสายงานบริหารเพิ่มเติมอีกหนึ่งกลุ่มสายงานดังกล่าวข้างต้นและให้ตำแหน่งนักบินวงเล็บสบห้าในสังกัดกองบินตำรวจเป็นตำแหน่งสูงสุดของตำแหน่งในสายงานการบินเพื่อรองรับให้ผู้ร้องทุกข์สามารถเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นเป็นผู้บังคับการในกลุ่มสายงานอำนวยการและสนับสนุนในหน่วยงานอื่นได้ นอกจากต้องจัดเรียงบัญชีอาวุโสใหม่แล้วตามหลักเกณฑ์การพิจารณาแต่งตั้งก็ให้พิจารณาจากผู้มีความรู้ความสามารถเรียงตามลำดับอาวุโสจำนวนไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบของจำนวนตำแหน่งว่างจำนวนตำแหน่งว่างที่เหลือให้พิจารณาโดยคำนึงถึงอาวุโสและความรู้ความสามารถประกอบกันพลิกไปดูตำแหน่งระดับผบก.ปีนี้ว่างเจ็ดสิบสี่ตำแหน่งกลุ่มอาวุโส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไปสามสิบเจ็ดตำแหน่ง เมื่อไปดูบัญชีอาวุโสระดับรองผบก.สายงานนักบินเมื่อนำมารวมกับประเภทตำแหน่งทั่วไปกลุ่มอาวุโสสายงานนักบินมีอาวุโสสูงอยู่ลำดับต้นๆถึงสิบเอ็ดรายก็จะเหลือให้ตำแหน่งทั่วไปยี่สิบหกตำแหน่งที่จะเลื่อนขึ้นตามอาวุโส โจทย์ใหญ่ก็เลยตกอยู่ที่ผบ.ต่ายจะปรับบัญชีแต่งตั้งแค่ไหนอย่างไรจะให้นักบินขึ้นทั้งสิบเอ็ดรายหรือเฉพาะผู้ร้องรายเดียวและถ้าสิบเอ็ดรายได้นับรวมกับสายงานอำนวยการแล้วจะไม่ให้สายงานอื่นทั้งนิติวิทยาศาสตร์มองการปราบปรามทางน้ำสถานศึกษามานับรวมเป็นสายงานอำนวยด้วยจะเป็นธรรมหรือ เฮ้อเรื่องวุ่นๆการแต่งตั้งตำรวจ